สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ วันนี้นะเราจะมาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักของคนโสดและคนมีคู่นะจ๊ะ มา มาเริ่มกันนะคะ ชาวกุมนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะจ๊ะ เพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม จนถึง สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของคนในเรื่องของการงานการเงินกันนะ มาค่ะ โอเค มาจากกุม อืม Queen of Wheels Knight of Wheels Page of Cups ค่ะ The Temperance เอ่อ The Fool Three of Wheels นะคะ แล้วก็ King of Cups เตยว่านะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย ชาวกุมนะ เอ่อ จะมีภาวะของการที่ไตร่ตรองในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เรียกได้ว่าขี้งกขี้เหนียวกันเลยทีเดียวนะคะ อืม คือจริงๆอ่ะมีเงินแหละ เพียงแต่ว่าหยิบออกมายาก อะไรแบบนี้เนาะ เออ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ เตยมองว่าการที่คุณใช้สติอารมณ์ทบทวนในเรื่องของการใช้เงินการลงทุนเนี่ย มันจะมอบความสุขให้คุณได้ในอนาคตในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะ อืม เพราะ เพราะว่าดูแล้วอ่ะ คุณ คุณ คุณเหมือนคุณตั้งใจที่จะเก็บเงินนะคะ หรือว่าจะสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่แหละในช่วงนี้นะคะ ก็เลย เอ่อ พอเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ดูแล้วว่าคุณจะมีความสุขใจในเรื่องของตัวเลขในบัญชีพอสมควรนะคะ คุณเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ กำลังพยายามปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้ดีขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้คุณมีความสุขพอสมควรเลยแหละ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเป็นอิสระในเรื่องของการเงินพอสมควรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเติมเต็มความสุขของตัวเองค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ ปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการ เอ่อ เข้าสังคมนะคะ ใช้เงินไปเพื่อการเข้าสังคม หรือการร่วมหุ้น หุ้นส่วนการ ใช้เงินไปกับ เพื่อนฝูงอะไรต่างๆอะไรแบบนี้เนาะเอ่อดูแล้วมันอาจจะมีการได้เสียเงินก้อนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้บ้างนะคะเพื่อแลกมาด้วยความสุขอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อก็ยังไงอะเตือนในเรื่องของการใช้เงินละกันเนาะเออเพราะดูแล้วคุณก็เหมือนแบบคุณไม่ค่อยอยากที่จะจะใช้อะไรเยอะแหละเนาะเอ่อดูแล้วยังไงก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้เตยมองว่ามันดีแล้วแหละนะคะแล้วเตยมองว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยแนวโน้มการเงินการงานคุณยังไงก็ทำให้คุณมีความสุขใจมากขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ ความสุขใจมาแน่ๆนะคะอืมแล้วก็พอมีความสุขในเรื่องของการเงินแล้วยังไงก็ระวังในเรื่องของการที่จะชิลมากเกินไปนะคะแล้วก็ใช้เงินด้วยอารมณ์เนาะเออประมาณนี้นะจ๊ะก็จะย้อนแย้งย้อนแย้งกันนิดนึงนะจ๊ะสำหรับชาวกุมภ์นะคะเรื่องการงานการเงินเนาะประมาณนี้นะจ๊ะ ไปต่อกันเลยนะคะที่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวกุมภ์ คนโสดนะคะ คนโสดชาวกุมภ์ความรักของคุณ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไร ขอสิบใบค่ะ โอเคมาค่ะ คนโสดชาวกุมนะโอ้โห Ten of Wheels เลยทีเดียว Six of Wands โอ้ The Lovers The Fool Ace of Wheels Nine of Wands King of Swords Queen of Wands Six of Swords ปิดท้ายด้วย The High Priestess นะคะ สิ่งที่ผ่านมา ดูแล้วคุณจะมีการ ลงทุนในเรื่องของตัวคุณเองนั่นแหละ นะอาจจะไป ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามีการเริ่มอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับการลงทุนการเงินอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างดีเหมือนกันนะอ่ะแต่นะคะ ดูแล้วจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นอุปสรรคนะคะทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะ ต้องแก้ไขปัญหากันอย่างเร่งด่วนทีเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะร้อนใจนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ทีนี้นะ ปัจจุบัน เตยมองว่าคุณค่อนข้างที่จะให้ความสัมพันธ์ในเรื่อง อ่า ความสำคัญในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เอ่อ อาจจะมีการได้เดินทางท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยก็ได้ ทีนี้เตยมองว่า ในช่วงเนี้ยคุณน่ะมีเสน่ห์พอแบบมากๆเลยแหละนะคะ เป็นจุดสนใจนะคะ ของใครรอบๆตัวคุณนะคะ อืม คุณดูเติม เติมเต็มตัวคุณเองได้อะ อืม แล้วก็มีเงินมีทองด้วยนะ เอาจริงๆนะคะ เอ่อ อาจจะได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ จากการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ อืม เข้ามาในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ดูแล้วนะคะ คนคนนี้นะ แนวโน้มอ่ะ น่าจะสานสัมพันธ์ไปได้นะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคม อาจจะมีการได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนะคะ อืม แต่พลังงานก็แปลกๆนะจ๊ะ เพราะดูแล้วว่าน่าจะ มีความลังเล นะคะ มีความไม่ชัดเจน มีความแบบ เอ๊ะ เขามี ช้อยส์ มีตัวเลือกไหม ไหนขอดูในขยาย The Lovers หน่อยนะคะ อืม โอเค โอเค เตยมองว่า อ่ะ โอเค อาจจะต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขามีตัวเลือกหรือมีคนของเขาอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะจ๊ะ กุมนะ อ่ะ เช็คตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่นะ อ่ะ เช็คแล้วนะคะ ผ่านนะ เอ่อ ดูแล้วว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะลังเลในการที่จะลงมือในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรแหละในช่วงของเดือนพฤษภาคม เพราะคุณไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ในเรื่องอาจจะเคย เคยเจ็บ เคยเหนื่อย อะไร ในชีวิตมาก่อนในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือแม้แต่หน้าที่การงานความรับผิดชอบอะไรของคุณ มันก็ค่อนข้างที่จะล้นมือนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รีบได้ร้อนนะคะ แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เหมือนอยู่ใน ใน ในโหมดที่ว่าใช้สัญชาตญาณให้เป็นตัวบอกนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ บอกได้เลยว่าคุณฮอตแล้วก็มีเสน่ห์มากจริงๆนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ เออ ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆ ใครเห็นใครก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม โอเค จริงๆเตยมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปต่อได้ค่อนข้างดีแหละนะจ๊ะ เออเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ บอกว่าคุณจะต้องไปทางทางไหนกระทำแบบไหน แต่เตยว่านะปล่อยนิ่งๆนะคะ แล้วก็เคลียร์ภาระหน้าที่ของตัวเองอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้แล้วก็ เก็บความสัมพันธ์ให้มันเป็นเรื่องของมิตรภาพดีๆซึ่งกันและกันเข้าไว้อะไรแบบนี้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เตยว่ามันก็น่าจะไปต่อได้นะคะ กลุ่มนะ ประมาณนี้นะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่ มีคนคุยนะคะ คนมีคู่คนมีคนคุยนะคะ ราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร โอเคมาค่ะ อือหือ Nine of Wands อู้ Three of Swords อู้ Three of Wands อู้ Five of Wands Seven of Wands เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกุม Six of Cups โอ้โห Eight of Swords Two of Wands โอเค The Empress Ace of Wands โอเค บทสรุปค่อยยังชั่วหน่อย กุม ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดราม่าทีเดียวนะ โอ้ย คือสิ่งที่ผ่านมาดูแล้วนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นคุณที่พยายามที่จะพิสูจน์อะไรกับความสัมพันธ์เนี้ย พิสูจน์ตัวเองอะว่าความสัมพันธ์นี้มันคู่ควรกับคุณ หรือพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณคู่ควรกับความสัมพันธ์นี้ อะไรแบบนี้ แต่ปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาเนี่ย มันช่างยาวนานเหลือเกิน แล้วมันก็สะสมนะคะ ความรู้สึกเนี่ย มัน มัน มันจะไปต่อมันก็ยากนะ สิ่งที่ผ่านมานะ แล้วก็จะเดินออกไปก็ยากเหมือนกัน ด้วยความที่คุณแบบเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณพยายามกับมันมา มานานแล้วอะ อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนพอจะทิ้งไปมันก็ทำใจลำบาก ปัจจุบันเนี่ยยิ่งหนักเลยนะคะ เพราะว่า อืม มันจะมีใครสักคนไหมนะ ที่มีคนอื่น มีตัวเลือก และก็ทำให้ตัวคุณ ไม่ ไม่ดีเลยอะ ใจไม่ดีเลยอะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์คำพูดที่ทะเลาะกัน แล้วมันก็ไม่ดีกับใจเลย ดูแล้วคุยกันทีไรนะ ดูแล้วคุยกันทีไรก็ทะเลาะนะคะ ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องจุกจิกอะไรต่างๆ แล้วมันก็สะสมมาเนาะ ค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆนะคะ ถามว่า คิดถึงกันไหม รอคอยที่จะคุยกันไหม ก็รอ แต่พอคุยกันทีไรนะ โอ้โห มีปัญหาตลอดนะคะ แล้วไหนจะปัญหาเก่าอีกอะเนาะ เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร กุมนะคะ พอในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะ ชาวกุมคนมีคู่ คนมีคนคุยนะ คุณจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาแล้วแหละนะจ๊ะ เออ คุณจะตัดปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยสะสมอะไรกันมา คุณจะลุกขึ้นมาแก้แล้วสะสางปัญหาพูดคุยอะไรต่างๆ มีความผูกพัน มีความคิดถึงกันนะคะ เอ่อ อาจจะได้เข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ กันมากขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้ดูแล้วอาจจะมีการไม่พูดไม่คุยไม่จานะคะ อาจจะมีการบล็อกกันทางความรู้สึกนะคะ อาจจะไม่ได้ส่ง ส่งข่าวคราวหรือพูดคุยกันอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ดูแล้วเนี่ยอนาคตนะคุณน่ะ คุณกำลังคิดเลยแหละว่าคุณจะโอเคเดี๋ยว เริ่มเอง เดี๋ยวเริ่มติดต่อไปเอง แล้วก็ไปพูดคุยถึงปัญหาเลย ทีนี้ก็ดูแล้วน่าจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมี น่าจะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นับหนึ่งกันใหม่ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เห็นค่ากันและกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็มองว่าตัวคุณเนี่ยเป็น เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่ถ้าไปต่อกันได้เนี่ย โอ้โห สามารถที่จะสานสัมพันธ์กันในระยะยาวนะคะ เป็นแบบว่าแม่ของลูกพ่อของลูกกันได้เลยทีเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ชวนกันไปทำกิจกรรมอะไรที่มันดีต่อใจกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าดูแล้วอ่ะมันยังมีความคิดถึงความผูกพันกันอยู่มากทีเดียวประมาณนี้นะจ๊ะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกุมนะคะ ทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินนะ ความรักด้วยนะจ๊ะ อืม ก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ติชมนะคะ กันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ